ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ครับเมื่อวานนี้ผมเอามุงมาดักกุ้งครับ ดักน้ำสาน้ำหนองครับ อายุสวนนี่แหละครับ อาเสียได้หรือไม่ได้ครับวันนี้หากุ้งมาใส่เบ็ดครับ ไปซีดเบ็ดครับ <laughs> อาจจะเสียได้ไม่ได้ครับ นี่ครับวันนี้ยามเช้าครับ ใส่ไว้นี่ครับนี่ นี่ครับเลี้ยวเห็นอยู่ครับ เห็นปอคุมมุมอยู่ครับ เบิ้งครับ กะสิ ถือว่าครับนี่ <laughs> บ่ถือว่าเป็นหยังครับ ลองเบิ่งสิถือกุ้งพ่อโตวะครับ มันมีกุ้งหรือว่ามียังบ่ฮู้ครับ กุ้งพ่อโตวะครับ คือไปเห็นกุ้งพ่อโตครับ <laughs> เดี๋ยวไปหา ครับไปหา ครับพยายามหลังไหมครับหลังนี้บ่ถือครับ ครับบางที่เขาเหลียวไปเห็นครับ กุ้งมันตัวน้อยครับ เดี๋ยวครับ เอามีอยู่ครับ มีแต่บ่หลายครับ เดี๋ยวออกเบิ้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่กูเบิ้งครับ มุงกับมุงขาดครับ มุงขาดครับ ครับยามหลังที่สองครับ ดึงขึ้นมาครับ นี่กุ้งพอโตวะเนาะครับ อันนี้บ่เบิดครับ ก็มีกุ้งแต่ว่าบ่หลายครับ ออกเบิ้งครับ มีอยู่ครับ ถืออยู่ครับ แต่บ่หลายครับ ครับ กุ้งครับ แต่บ่หลายตัวครับ เดี๋ยวไปซีดเบ็ดครับ ไปซีดเบ็ดตะปากาครับ เอารุ่นน้ำกันครับ พอได้ไปซีเบ็ดบ่ครับ ครับก็ย้ำอยู่ครับ หลังที่สามครับ ทั้งเบิดใส่สี่หลังครับ ใส่จากน้อยยังดีครับ นี่ก็เงียบบ่เบิดครับ โอ้ ก็มีอยู่ครับบ่หลายครับ สงสัยกุ้งบ่หลายครับ นี่ครับ น้องมันน้อยครับ กุ้งบ่ถือว่าหลายครับ แต่มีนิดๆน้อยๆครับ ไปใส่อยู่ถ้ำอาจจะได้ครับ มันไกลครับก็อยากไปครับ ถือว่าโตครับ โอ้ ถือปลาซิวครับ กับอีปูตัวหนึ่งครับ มันน่ามันน่าเข้ามาแล้วครับอีปูนี่ โอ้ นี่ครับอีปู บ่เอาครับ ช่วงนี้บ่เอาอีปูครับ หากุ้ง ตัวอีปูเขามาเอากุ้งคงสิบ่เขาครับ ครับมีอย่างน้อยบ่ครับเนี่ย อันนี้ เห็นแต่ปลาซิวครับ กุ้งก็สิมีอยู่แหละครับคงสิบ่หลาย ก็มีอยู่ครับบ่หลายครับ ปลาซิวจักตัว เดี๋ยวไปซีเบ็ดครับ หากุ้งไปซีเบ็ด ปลากาครับ โอ้ยได้พอซีเบ็ดบ่เนาะ นี่ครับได้ครับ ได้กุ้งครับ ได้น้อยนึงครับ จะไปซีเบ็ดครับ ซีเบ็ดปากกาครับ ครับคลิปนี้คงสิบยาวครับ ไปจากน้อยกับพี่คลิปแล้วครับ ครับใส่กุ้งก็มันครับพี่น้องครับ พอได้ไปซีเบ็ดก็ยังไม่ได้หลายอยู่ครับ ครับก็คลิปนี้ขอจบลงซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ